ผมสะดุดคอมเมนต์นี้มากๆเลยนะครับผมตอบเมนต์ข้างบนนะครับชอบฟังพี่พูดมากเข้าใจในการใช้ชีวิตที่เราเป็นอยู่ทำอะไรคิดอะไรเกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตจริงคลิปที่ผมสร้างขึ้นมาทุกคลิปมันเกิดจากความเป็นจริงลงมือทำแล้วได้จริงและสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจริงและคลิปที่ผมสร้างขึ้นมันเกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันของผมและสิ่งสำคัญที่ไม่แพ้กันคือความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันผมเคารพความคิดของแต่ละคนที่เม้นมาในช่องผมคิดบางคนก็อยากให้ผมใส่กางเกงไม่ให้ผมใส่ผ้าขาวม้ามันไม่สุภาพบางคนอยากให้ผมใส่เสื้อผ้าดีๆบางคนอยากให้ทำนู่นและทำนี่ผมเคารพทุกคนนะครับแต่ผมไม่สามารถทำให้ได้นะผมทำคลิปขึ้นมาและสร้างคลิปขึ้นมาและทำช่องเป็นของตัวเองขึ้นมาผมทำเพื่อปูแนวทางสำหรับคนที่อยากกลับมาอยู่บ้านเท่านั้นเพราะผมเชื่อว่ามีหลายชีวิตและหลายคนที่อยากกลับมาอยู่บ้านและใช้ชีวิตเหมือนผมได้ออกแบบชีวิตของตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดและได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำผลสุดท้ายชีวิตจริงมันก็คือชีวิตจริงครับผมจะไม่เมคคลิปขึ้นมาผมอยู่บ้านทำยังไงผมก็จะทำคลิปแบบนั้นขึ้นมาเพราะสิ่งนี้มันเป็นตัวตนของผมครับเมื่อวานผมได้ซักเสื้อผ้าและวันนี้ผมทำความสะอาดบ้านถูบ้านความสะอาดทั้งบนบ้านและข้างล่างใต้ถุนบ้านคลิปนี้ที่ผมสร้างขึ้นมาทุกคนก็ต้องทำอยู่แล้วครับทำความสะอาดบ้านผมสร้างคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเราทำงานไม่มีเวลาแค่ไหนแต่เราก็ต้องแบ่งเวลาเพื่อมาทำความสะอาดบ้านเพราะบ้านมันจำเป็นที่ต้องสะอาดและบรรยากาศต้องดีถ้าเราทำงานเหนื่อยๆกลับมาเห็นบ้านสกปรกซกเวลาเราเห็นอะไรไม่ระเบียบไม่สะอาดมันจะอยู่ข้างในจิตใจเราลึกๆเลยนะครับกลับกันอีกแบบหนึ่งถ้าเราทำงานเหนื่อยๆกลับมาบ้านสะอาดเป็นระเบียบสิ่งแวดล้อมบริเวณรอบบ้านดีเย็นสบายบอกตรงนี้เลยนะครับผมว่าหายเหนื่อยปลิดทิ้งเลยผมเป็นคนหนึ่งที่ช่วงนี้ทำงานหนักมากๆครับผมหนักคือหนักสุดๆ
จริง ความ ภาพ ที่ครับ ครับ ทำ อย่างเช่น แต่ ครับ มก ผม เบียบ ผม ครับ แทบ
จะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยครับผมแต่ผมมีเวลาทำความสะอาดบ้านเราลองเอาเวลาที่เล่นโทรศัพท์ลองวางโทรศัพท์แล้วจับไม้กวาดจับไม้ถูพื้นลองทำความสะอาดบ้านดูนะครับเพราะทุกอย่างเราทุกคนมีเวลาเท่ากันครับผม24ชั่วโมงครับบ้านไม้หลังนี้ที่ผมอยู่เป็นพ่อที่สร้างขึ้นมานะครับแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับข้างในก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเหลือเดินไฟอย่างเดียวส่วนข้างนอกบ้านก็เหลือฝ้าเพดานอยู่ข้างนอกครับผมที่พ่อผมทำยังไม่เสร็จครับบ้านหลังนี้ถ้าทำเสร็จ
ครับ พื้น ครับ ครับ ผม
100% แล้วผมคิดว่าน่าจะสวยกว่านี้มากเมื่อถึงเวลาที่ผมพร้อมผมก็จะทำต่อจากพ่อครับผมก็อยากเห็นว่าบ้านหลังนี้เสร็จ
ครับ
100% แล้วมันจะรูปร่างเป็นแบบไหนผมคิดว่าผมจะยกบ้านหลังนี้ให้สูงขึ้นเพราะตอนนี้บ้านหลังนี้คือเตี้ยมากๆครับเตี้ยจนชนิดว่าเดินชนทุกครั้งเวลาก้มใต้ถุนบ้านที่สุดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยผมก็มานั่งนอนเปอยู่หน้าบ้านช่วงนี้บรรยากาศดีมากๆเข้าหน้าหนาวแล้วช่วงนี้จะออกเย็นๆหน่อยได้งีบได้นอนสักพักหนึ่งผมก็มาเกี่ยวหญ้าให้น้องวัวต่อครับผมบรรยากาศยามเย็นวันนี้คือสุดยอด
ผม ครับ ในครับ นอน ครับ ครับ
มากครับผมถ้าได้เห็นอะไรแบบนี้แล้วสุขใจดีนะครับผมได้พาตัวเองมาใช้ชีวิตอยู่ชนบทอยู่กับธรรมชาติช่วงนี้ต้นข้าวออกรวงเม็ดกำลังเหลืองอร่ามเลยครับช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนเห็นแต่รอยยิ้มของชาวบ้านที่ทำนาครับเพราะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวเมล็ดข้าวครับและช่วงนี้ก็ราคาดีนะครับผม12
ชาติ
บาทผมเห็นเมื่อเย็นก็11
แต่
บาทจุด60 สตางค์แล้วนะครับข้าวราคานี้ก็พออยู่ได้นะครับผมเป็นคนที่อยากทำอะไรหลายๆอย่างครับเพราะในอนาคตเราต้องทำอยู่ดีครับถ้าเราไม่ทำวันนี้ผมเลยต้องทำวันนี้ให้ครบให้จบให้เสร็จในอนาคตก็จะไม่ต้องทำอีกครับผมทุกอย่างถ้าเรารู้ไว้มันดีมากๆเลยนะครับทำงานหลายๆอย่างมันแทบจะไม่มีข้อเสียเลยนะครับผมแต่ก็มีข้อเสียบ้างแต่ไม่ได้เยอะทำงานหลายๆอย่างผมชอบตรงนี้นะครับผมชอบที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับชีวิตของใครเราจะมีเวลาคิดจะทำยังไงให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นกว่านี้ประมาณ
ครับ ครับ นะครับ นี่ก็
5-6 โมงครับผมน้องชายก็มาเล่นด้วยมันก็บอกว่าเข้ากล้องได้ไหมผมก็บอกว่าได้เขาเลยจัดเต็มเลยครับผมน้องชายก็ตอนนี้กำลังเรียนรู้ทำคลิปเช่นกันครับผม 2-3 วันที่ผ่านมาผมทำ
มันครับ ช่วง
OT ตลอดเลยนะเลิกดึกตลอดเลยครับผมผมจะใช้เวลาของผมที่เสียไปให้คุ้มค่าที่สุดทุกวินาทีครับวันเวลาคือสิ่งสำคัญถ้าเสียไปแล้วไม่มีวันกลับคืนมาได้ครับ
ครับ